ยินดีต้อนรับสู่บ้านทาชมภู อำเภอบ้านทา จังหวัดลำพูน หมู่บ้านเล็กๆ ที่ซ่อนตัวอยู่ในอ้อมกอดของขุนเขา และยังคงรักษาเสน่ห์แห่งวิถีเหนือไว้ครบทุกอณู ที่นี่คือจุดหมายของคนที่อยากพักใจ พักกาย และคลายความกังวล ไปกับธรรมชาติ วัฒนธรรม และรอยยิ้มของคนบ้านทาชมภู จุดเริ่มต้นของการเดินทางในวันนี้ต้องมาที่ สะพานทาชมภู สะพานประวัติศาสตร์ รูปทรงโค้งทาสีขาว ตามแบบสถาปัตยกรรมตะวันตกที่นี่ คือเส้นทางรถไฟสายเหนือเก่าแก่ และกลายเป็นจุดเช็คอินยอดนิยมของนักเดินทางทั่วประเทศ เพียงยืนอยู่บนสะพาน มองไปสุดสายตา จะเห็นภูเขาเรียงรายโอบล้อม พร้อมเสียงรถไฟเบาๆ ที่พาใจย้อนกลับสู่อดีต สะพานนี้ไม่เพียงเชื่อมสองฝั่งแม่น้ำ แต่ยังเชื่อมอดีตกับปัจจุบัน และบอกเล่าเรื่องราวของชุมชนเล็กๆ ที่มีหัวใจใหญ่ วิถีของคนบ้านทาชมภูเรียบง่าย แต่เปี่ยมด้วยความศรัทธา ทุกเทศกาลใหญ่ โดยเฉพาะช่วงสงกรานต์ชาวบ้านจะร่วมกันทำตุงกระดาษ ตุงที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความดี ความบริสุทธิ์และความเจริญรุ่งเรือง และยังมีขนมจ๊อกสมุนไพร ขนมพื้นบ้านที่ทำจากข้าวเหนียว ใส่ไส้ทั้งแบบเค็มและหวาน ปั่นเป็นก้อน ห่อใบตองแล้วนึ่งจนหอม เป็นทั้งของไหว้พระและของกินเล่นประจำบ้าน ทุกกระบวนการเต็มไปด้วยความร่วมมือ ความสุข และความผูกพันของคนในชุมชน นอกจากวัฒนธรรมและอาหารพื้นบ้านแล้ว บ้านทาชมภู ยังมีภูมิปัญญาการประดิษฐ์จากเศษผ้าที่เกิดจากแนวคิดรักสิ่งแวดล้อม และการใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่า ผลิตภัณฑ์ชุมชนเด่น ที่มีผลตอบรับจากลูกค้าทั่วประเทศมากที่สุด กระเป๋าใส่มือถือจากเศษผ้านำเศษผ้ามารีไซเคิล เย็บต่อกันด้วยลวดลายเฉพาะของชุมชน ทั้งน่ารักและมีเอกลักษณ์ พกพาง่าย ดอกไม้ผ้าแฮนด์เมดใช้เศษผ้าเล็กๆ มาปรุงแต่งเป็นดอกไม้สีสันสดใส สื่อถึงความอ่อนโยนของคนทาชมพู นิยมใช้ประดับตกแต่งหรือเป็นของที่ระลึกน่ารักน่ารักได้ ผลไม้แปรรูปตามฤดูกาล เช่น กล้วยอบ ลำไยอบ ผลิตจากผลไม้ในท้องถิ่น ผ่านกระบวนการแปรรูปที่สะอาด ปลอดภัย และคงรสธรรมชาติไว้ครบทุกขนาด ทุกชิ้นของที่นี่ ไม่ใช่แค่ของขาย แต่คือของมีเรื่องราว ที่บอกเล่าความตั้งใจของคนในชุมชน เที่ยวแล้วต้องไม่พลาดชิมของอร่อย ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องอาหารเหนือรสเด็ด โดยเฉพาะ สอง เมนูนี้
ไก่เนื้อแน่น ย่างหนังบาง สีแดงธรรมชาติ ย่างด้วยเตาถ่านจนหอม ทานกับน้ำพริกกะปิพร้อมข้าวเหนียวนุ่มๆ เป็นเมนูประจำทุกบ้านของคนทาชมพู
น้ำพริกตาแดงสมุนไพร สูตรเฉพาะของชุมชนที่ผสมสมุนไพรหลายชนิด เช่น ตะไคร้ ข่า ใบมะกรูด กลิ่นหอม รสจัดจ้าน กินคู่ผักต้ม หรือข้าวสวยก็อร่อยไม่ซ้ำใคร เพราะที่นี่ไม่ใช่แค่ชิมอาหาร แต่คือการชิมวิถีชีวิตที่เต็มไปด้วยรสชาติแห่งความจริงใจ ก่อนกลับอย่าลืมแวะชม ชิม ช็อป ของฝากยอดนิยม กระเป๋าเศษผ้า ดอกไม้ผ้า ผลไม้แปรรูป น้ำพริกตาแดงสมุนไพร และไก่แดงทาชมพู ของฝากจากชุมชนนี้ไม่เพียงแต่สวยและอร่อย แต่ยังแฝงด้วยเรื่องราวของความอบอุ่น และหัวใจของคนเหนือ บ้านทาชมภู หมู่บ้านเล็กๆ ที่รวมทั้งธรรมชาติ วัฒนธรรม และมิตรภาพเอาไว้ในที่เดียว และนี่คือคำขวัญของชุมชน ที่จะทำให้คุณจดจำไม่ลืม พระธาตุคู่บ้าน สะพานขาวเลื่องลือ ไก่แดงมีชื่อ งามระบือทาชมภู บ้านทาชมภู งามทั้งคน งามทั้งใจ งามไม่แพ้ที่ใดในลำพูน